สวัสดีครับพบกับผมรายการ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ประวัติขุนพันธรักษ์ราชเดชตอนที่เจ็ดกองปราบพิเศษได้ประชุมนายตำรวจที่กรุงเทพเมื่อวันที่สิบมกราคมพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า เพื่อวางแผนกำจัดเสือฝ้ายและแผนล้มเหลว ผู้ร้ายรู้ตัวเสียก่อนขุนพันได้รับคำสั่งด่วนให้สกัดโจรผู้ร้ายที่จะแตกเข้ามาจังหวัดชัยนาท ครั้งนั้นขุนพัน ใช้ดาบเป็นอาวุธคู่มือแทนจะใช้ปืนยาว ดาบนั้นถุงผ้าแดงสวมทั้งฝักและด้าม คนทั้งหลายจึงขนานนามท่านว่าขุนพันดาบแดง ฝีมือขุนพันเป็นที่กล้ำกรามของพวกมิจฉาชีพทั่วไปแม้แต่เสือฝ้ายเองก็เคยติดสินบนท่านถึง สองพัน บาท เพื่อไม่ให้ปราบปราม แต่ขุนพันไม่สนใจคงปฏิบัติหน้าที่อย่างดีจนปราบปรามได้สำเร็จท่านอยู่ชัยนาทสามปี ปราบปรามเสือร้ายต่างๆสงบลงแล้วได้ย้ายมาเป็นผู้กำกับการตำรวจภูธร ที่อยุธยาอยู่ได้ประมาณสี่เดือน ก็เกิดโจรผู้ร้ายชุกชุมที่กำแพงเพชรขณะนั้นเป็นระยะเปลี่ยนอธิบดีกรมตำรวจ และขุนพันก็ถูกใส่ร้ายจากเพื่อนร่วมอาชีพว่าเป็นผู้ร้าย อธิบดีกรมตำรวจ ยังเชื่อมั่นว่าขุนพันเป็นคนดีจึงโทรเลขให้ไปพบด่วน และแต่งตั้งให้ไปดำรงตำแหน่งผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดกำแพงเพชร เมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ขุนพันได้รับปรุงการตำรวจภูธร เมืองนี้ให้มีสมรรถภาพขึ้น และได้ปราบปรามโจรผู้ร้ายต่างๆที่สำคัญคือเสือไกลเสือวัน แห่งอำเภอปลานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชร ทำให้ฝีมือการปราบปรามของขุนพัน ยิ่งลือกระช่อนไปไกล ต่อมาในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ทางจังหวัดพัทลุงมีโจรผู้ร้ายกำเริบชุกชุมขึ้นอีกราษฎรชาวพัทลุงนึกถึงขุนพัน นายตำรวจมือปราบเพราะเคยประจักษ์ฝีมือมาแล้วจึงเข้าชื่อกันทำหนังสือร้องเรียนต่ออธิบดีกรมตำรวจ ผ่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ขอตัวขุนพันกลับพัทลุง เพื่อช่วยปราบปรามโจรผู้ร้ายกรมตำรวจอนุมัติตามคำขอร้อง ขุนพันจึงได้ย้ายมาเป็นผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุงอีกวาระหนึ่ง ได้ปราบปรามเสือร้ายที่สำคัญ สิ้นชื่อไปหลายคนผู้ร้ายบางรายก็หนีออกนอกเขตพัทลุงไปอยู่เสียที่อื่นนอกจากงานด้านปราบปรามซึ่งเป็นงานที่ท่านถนัดและสร้างชื่อเสียงให้ท่านเป็นพิเศษแล้วท่านยังได้พัฒนาเมืองพัทลุงให้เป็นเมืองท่องเที่ยวโดยปรับปรุงชายทะเลตำบลลำปังให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยว และให้มีตำรวจคอยตรวจรักษาความปลอดภัยแก่ผู้โดยสารรถไฟที่เข้าออกเมืองพัทลุงทำให้เมืองพัทลุงในสมัยที่ท่านเป็นผู้กำกับการตำรวจมีความสงบสุขน่าอยู่ขึ้นมากตำรวจที่ทำหน้าที่ดังกล่าวด้วยความดีความชอบในหน้าที่ราชการท่านจึงได้รับพระราชทานเลื่อนยศเป็นพันตำรวจโทในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ท่านอยู่พัทลุงได้สองปีเศษจนถึงพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ จึงได้รับการแต่งตั้งให้ไปดำรงตำแหน่ง รองผู้บังคับการตำรวจภูธรเขตแปดจังหวัดนครศรีธรรมราชจนกระทั่งถึงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสาม จึงดำรงตำแหน่งผู้กำกับการ ตำรวจภูธรเขตแปดและได้รับพระราชทานเลื่อนยศเป็นพลตำรวจตรีจนกระทั่งเกษียณอายุในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ด ตลอดชีวิตรับราชการพลตำรวจตรีขุนพันธรักษ์ราชเดชได้สร้างเกียรติประวัติในตำแหน่งหน้าที่มากมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกียรติประวัติในการปราบปรามโจรผู้ร้าย คนสำคัญสำคัญของจังหวัดต่างๆที่ท่านไปประจำอยู่จนเป็นที่เลื่องลือ ของคนทั่วไปและเป็นข้อที่ขั้นกลางของโจรกกต่างๆนับได้ว่าเป็นนายตำรวจมือปราบคนสำคัญคนหนึ่งของเมืองไทยและด้วยฝีมือในการปราบปราม ทำให้ท่านได้รับการเลื่อนยศและตำแหน่งสูงขึ้นเป็นลำดับมาแม้เกษียณแล้วท่านก็ยังสร้างคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติบ้านเมืองเสมอมาเช่นได้รับ การเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครศรีธรรมราชสังกัดพรรคประชาธิปัตย์ในสมัยเลือกตั้งปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบหก เป็นต้น ก็จบไปแล้วนะครับหากข้าพเจ้าบรรยายผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับหากคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดตอนต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ